สวัสดีครับผมมีข่าวดีนะครับหนังสือเสริมดวงชะตา 2567 ออกวางตลาดแล้วนะครับท่านที่เป็นแฟนๆผมหาซื้อได้ที่ C1 ทุกสาขาและศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศ อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรธนากร ตันอาวัชนการครับถามกันมาเยอะแล้วให้รีบเช็คกันอย่างด่วนเลยกระตุ้นกันมากดาวยุค9เขาบอกว่าเช็คด่วนยุค9ทำอะไรให้เฮงให้ปังทุกคนก็คงได้ยินแล้วนะครับเป็นยุคของธาตุไฟยุคของดวงตาความสว่างความมองของตาแต่เราลืมไปหรือเปล่าว่าในตามหลักวิชาของฮวงจุ้ยมันมีคาถาสุดยอดอยู่ชุดหนึ่งเป็นหอโต้และหลกจือหอโต้หลกจือคือพลังสองทิศมาผนวกด้วยกัน เมื่อทิศใต้หรือดาวยุค9เป็นดาวเลขของผู้หญิงที่แต่งตัวสวยฉะนั้นมันเป็นกฎเลยนะครับ คนที่จะประสบความสำเร็จบ้านไหนที่จะประสบความสำเร็จมันต้องเป็นผู้หญิงเป็นผู้นำก่อนสร้างความคิดมีความกระตือรือร้นเกิดจากลูกผู้หญิงโดยเฉพาะเลยยุค9นี้ผู้หญิงจะโดดเด่นถ้าแข่งกันในหลังปีหน้านะครับมาลุ้นแข่งกันนะผู้หญิงมักจะนำชัยอยู่เสมอแต่ฮอโต้กับหลกจือสัมพันธ์กันสัมพันธ์กันยังไงสัมพันธ์กันตัวเคียงกับตัวลีเป็นหลักวิชาการเลยตัวเคียงหมายถึงพ่อ ในบทบาทของลีพ่ออยู่ในบ้านบทบาทที่ตื่นเต้นลูกสาวออกเพราะฉะนั้นอันดับแรกนะครับใครที่จะทำอะไรก็ตามผมไม่เลือกอาชีพทุกอาชีพที่คุณว่าไปได้คุณทำไปเลยแต่หนึ่งคุณต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนตัวนี้คือตัวเคียง สนับสนุนฟังแนวความคิดหรือเป็นผู้อุปถัมภ์แล้วหนุนให้ผู้หญิงสองคนเนี่ยพ่อกับลูกสาวเนี่ยต้องสื่อความคิดให้ตรงกันทุกอย่างจะง่ายขึ้นคุณไปทำธุรกิจที่ไหนก็แล้วแต่ไปติดต่อเพื่อให้ทุกอย่างมันราบรื่นเข้าหาผู้ใหญ่ก่อนเข้าหาผู้ใหญ่ติดตามหัวหน้าแผนกฝ่ายขายสองอันนี้ต้องสัมพันธ์กันความสำเร็จมันก็จะเกิดหนึ่งนำความคิดของผู้หลักผู้ใหญ่สื่อนำความกตัญญูต่อบรรพชนของเราความกตัญญูของเราคืออะไรคนอยู่บ้านกตัญญูกับอะไรกตัญญูกับเจ้าที่เจ้าทางครับเจ้าที่ภายในบ้านนี่คือตัวแทนของพ่อเราถ้ายังมีก็ปรึกษาพ่อได้ถ้าไม่มีเน้นเจ้าที่เป็นหลักอันดับหนึ่งนะครับอันดับสองเจ้าที่ทั้งปียกเว้นกลางคืนพยายามเปิดไฟไว้นะครับนี่คือหัวใจและเคล็ดลับใครที่มีติจูเอีย ตั้งแต่เช้าตั้งแต่6 โมงมาถึงก็เปิดไฟไว้เลยครับ แล้ว6 โมงเย็นค่อยปิดพลังตัวนี้จะส่งเสริมให้บ้านนั้นมีพลังนี่คือการต้อนรับยุค9อย่างถูกวิธี ลองทำดูนะครับ ประสบความสำเร็จแล้วขอให้โชคดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆทุกท่านนะครับไดอารี่ของผม 2567 หน้าปกเป็นรูปไทสวยเอีย หลีเซ็งไต่เจียงกุง วางตลาดแล้วนะครับ ใครสนใจติดต่อตามนี้เลยครับช้าหมดเพราะไม่มีวางจำหน่ายที่ไหน สั่งเฉพาะที่ผมเท่านั้น มี เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ